สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องวาซาจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้มาเพื่อนมาเยี่ยมค่ะ ย้ายมาบ้านใหม่แล้วเพื่อนจะมาเยี่ยมค่ะ วันนี้เลย เอ่อเตรียมไว้รับแขกค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะทำอาหารเลี้ยงแขกนะ ที่มา วันนี้ ก็มีไม่กี่คนจ้า มาสี่ห้าคนจ้ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ วันนี้เราจะมาอบ หรือว่าย่างเนื้อสันในงัวค่ะ หนักประมาณสามกิโล ใหญ่มาก เดี๋ยวเรามาดูอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงจ้า เราจะมาทานคู่กับมันอบนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ดิฉันก็อบมัน ก็ใส่เกลือพริกไทยเนื้อย่างบาร์บีคิว ก็เนื้อของเราก็ใส่พริกไทย กระเทียมแล้วก็ผงย่างบาร์บีคิวค่ะ อันนี้ค่ะ แล้วก็เราก็จะมาทำสลัดกันเลยค่ะ
Voll die Show.
ราดิสแตงกวา